E F M D J Playlist by
ดีเจอ้อมค่ะ แน่นอนนะคะ เราปิดท้ายด้วยเพลงของพี่มอสนะคะ คุณผู้ฟัง Romantic Syndrome เราอาจจะไม่ได้ยินเพลงนี้บนคอนเสิร์ตที่จะเกิดขึ้นบางที่เขาเพิ่งขายบัตรไปเมื่อวันเสาร์ใช่ไหมพี่กวง
ใช่ อันนั้นน่าจะเป็นพวกเพลงเก่ามากกว่า
เก้าสิบ นะ
อืม เก้าศูนย์
ก็เรียกได้ว่านะคะ นักร้องที่เป็นเขาเรียกว่าตัวหลักเลยเนี่ย ในในในแบบว่าในทุกแอดของเขาอะ
ครับ
ก็มีเจ็ดคน
อืม
มีพี่ติ
ครับ
มีคุณใหม่ มีทาทา
อืม
มีพี่มอส
อืม มีก้องอืม
มีพี่ก้อง มีพี่บิลลี่ แล้วก็มีพี่นุย
ใช่ครับ
ส่วนแขกรับเชิญ
ครับ
อีกห้า เรียกได้ว่าใครโตมายุคนั้น
อืม
พี่เหน่งไวยน็อต
ใช่ครับ พี่แมวธีรศักดิ์
พี่แมว
อืม
แล้วก็พี่ตั้มสมประสงค์ผู้ชายธนูพี่ดาอินคาและหนูมิกกี้ของอ้อม
อืมพี่ตั้มสมประสงค์ใช่ครับ อืม ใช่ครับ
ไม่ได้ต้องเรียกเขามิกกี้ เรียกหนูเดี๋ยวเสียบุคลิก
อืม <chuckles>
นะ ซึ่งนะคะก็เรียกได้ว่าก็มีความชัดเจนทางทางทางแบบเสียงเพลงทางเพลงที่เราโตมา
ใช่ครับ
ใครจะไปดูนะคะ ก็บัตรเขาหมดไปแล้ว
บัตรหมดไปแล้ว Sold out
เอารอบวันเสาร์ทำไมเขาไม่เปิดสองรอบอ่ะ
อา ไม่แน่หรอก เนี่ย ถ้ามัน Sold out เนี่ย เขาอาจจะดูว่า ดู feedback ว่า เออ ถ้าคนยังอยากดูอยู่
เปิดสองรอบไปสิ
อืม
มันก็น่าดูไหม
น่าดู น่าดู
มันก็น่าดูไหมล่ะ
น่าดูจริง ๆอืม
เออทำไมไม่เปิดสองรอบไปให้จบๆอะไรเงี้ยอ่ะแต่ก็แล้วแต่ใครที่มีบัตรกำบัตรนะคะ
อืม
ถูกป่ะ
ใช่ครับ
มีบัตรกำบัตรแต่ถ้าเขาจะเปิดอีกรอบนึงก็เตรียมกดบัตรจริงๆในทุกคอนเสิร์ตอะคุณชอบใครคุณก็กดให้มีความสุข
อืม ใช่ครับ
ถูกป่ะกดกันไปเลย
อืม
แต่ต้องกดบนข้อแม้ว่ากดเสร็จแล้วมีตังกินข้าวนะ
ใช่ครับ
เอาจริงบางทีเราไปดูคอนเสิร์ตมันไม่ได้ผิดบางครั้งเราก็ต้องเยียวยาตัวเราเอง
ใช่
การเยียวยาตัวเราเองมันมีหลากหลายวิธีนะคะกินก็ถือว่าเยียวยา
ใช่ครับ
ดูมหรสพเพียงแต่มหรสพคำว่ามหรสพทุกวันนี้มันมีหลากหลาย
ใช่ อืม ถูกต้อง
และมหรสพพอมันใช้คำว่ามหรสพมันดูแก่นะ
อืม
แต่ในความเป็นจริงมันก็เป็นพูดถึงการแสดง
ใช่
แสงสีเสียงทั้งหลายดนตรีการแสดงนู่นนี่นั่น
อืม ใช่ครับ
และลานตากันไปมันก็ได้มากมายก่ายกองอ่ะใครจะไปอยากดูคนนั้นใครจะไปอยู่ด้อมไหนก็
ถูกต้องๆ อืมๆ
ไปเถอะ
ใช่ครับ
และถ้ามันไปแล้วมันไปเจอเพื่อนเจอคนดีๆอ่ะทำให้ใจเรามันสบาย
จริง
มีแรงที่จะใช้ชีวิตมันก็ไม่ได้เสียหายเหมือนคนที่ช่วงนึงก็ชอบอ่านหนังสืออะ
ใช่ครับ
แล้วก็ไปคุยกับเพื่อนที่อ่านหนังสือด้วยกันอะไรอย่างงี้ใช่ไหมคะ
อาใช่ๆใช่
นะคะถ้าเกิดว่าทำอะไรแล้วมันทำให้คุณผ่อนคลายและไม่ได้เสียหายและไม่ได้ทำให้การใช้ชีวิตมันแย่ลงแล้วก็การปฏิสัมพันธ์กับคนอื่นถอยหลังลงอ่ะก็ทำไปเถอะเนาะเพราะเราต้องมีความสุขให้กับตัวเองบ้างนะคะและแน่นอนค่ะความสุขของตัวเองหนึ่งอย่างคือการทานอาหารค่ะคุณผู้ฟังถามว่ามื้อเช้าสำคัญไหมตอบเลยว่า
จริงครับ สำคัญที่สุด
มากนะคะมากที่สุดเพราะอะไรคะเราไม่ควรปล่อยให้ท้องร้องจอกๆเวลาทำงานมันไม่ใช่แค่เรื่องของบุคลิกแต่มันเป็นเรื่องของ
อืม
ร่างกายเลยค่ะคุณผู้ฟังนี่เลยค่ะเราเลยมาแนะนำตอนนี้คนอร์โจ๊กอร่อยเต็มคำประโยชน์เต็มครับทำง่ายมากๆแค่คุณกดน้ำร้อนสองนาทีคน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 กินได้เลยคนอร์โจ๊กเขาทำจากอะไรเขาทำจากข้าวหอมมะลิแท้ๆมีเนื้อสัตว์และยังมีวิตามินเติมพลังให้ตอนเช้าๆ refresh พร้อมลุยงานมีให้เลือกหลากหลายรสชาตินะคะไม่ว่าจะเป็นคนอร์โจ๊กรสหมูรสไก่รสปลารสหมูสาหร่ายรสกุ้งปูอัดรสแฮมไก่รสไก่กระเทียมทำไมมันเยอะเงี้ยดูเยอะมากเลยนะ
เยอะมาก
มีความหลากหลายของการให้เลือกแล้วการกินแบบไม่เบื่อนะคะก็เพราะว่ามื้อเช้าสำคัญที่สุดนะคะเพราะฉะนั้นไม่ต้องกลัวท้องร้องจอกๆเพราะมีคนอร์โจ๊กให้มากกว่าความอร่อยอัดประโยชน์มาล้นครับทำง่ายอิ่มอร่อยชัวร์ต้องมีคนอร์โจ๊กติดครัวไว้เลยเติมพลังกายพลังใจพร้อมลุยอย่าลืมถ้าท้องร้องจอกๆต้องคนอร์โจ๊กหาซื้อได้แล้วนะคะที่ห้างสรรพสินค้าและร้านค้าทั่วประเทศค่ะอันนี้ก็ฝากเอาไว้ในช่วงเช้าด้วยไหนๆก็พูดเรื่องอาหารแล้วถามเรื่องอาหารต่ออีกนิดได้ไหมพี่กงคุณผู้ฟัง
ครับ
ถ้าอ่ะอันนี้คืออาหารเช้านะ
อืม
ทีนี้ถ้าเราพูดถึงอาหารที่เราเป็นอาหารทำเองหรืออาหารแบบอ่าไม่ไม่ถึงกับทำเองก็ได้แต่เป็นอาหารมื้อๆไม่ไม่ใช่แบบนี้นะ
อืม อืม
ไม่ใช่อาหารคลีนแต่ไม่เอาอาหารคลีนด้วยนะเอาอาหารมนุษย์ปกติอาหารคลีนนั้นถือว่าไม่ค่อยปกติเพราะมันต้องเป็นพิเศษ
อืม ครับ
อาหารคลีนมันจะพิเศษนะ
อืม
อาหารปกติก็เช่นกับข้าวที่บ้านปะอย่างโจ๊กอะไรเงี้ยก็ยังถือเป็นอาหารปกตินะ
อือๆ อืม
ถ้าเราจะกลับมาดูแลสุขภาพน้ำหน่งน้ำหนัก
อือๆ
ควบคุมอาหารนิดนึง
ครับ
คุณคิดว่าเมนูอาหารไทยอะไรที่เหมาะกับการดูแลสุขภาพสักหนึ่งเมนู
ผมว่าก็เป็นพวก
เมนูเดียวนะเลือกที่เราคิดว่าใช่ที่สุด
อืม
แล้วก็กินได้ไม่เบื่อสำหรับตัวเรา
อืม อืม
จะได้แชร์กันพี่กวงว่าอะไร
สำหรับผมอะแกงจืดต่าง ๆ ผมกินได้ทุกมื้อ
คุณแกงจืด
ใช่
คุณมองว่าแกงจืดเป็นกับข้าวที่ healthy
เฮลที
มันมีอะไรประกอบไปด้วยน้ำ
อา มีเนื้อสัตว์มีผักอืม
ผักเนื้อสัตว์ อ่าแล้วมันองค์ประกอบอื่นใช่ไหม
ใช่ครับ
มันก็จะมีถ้าเกิดว่าเราจะลดความอ้วนใช่ไหมหรือว่าเราจะดูแลตัวเองให้เรา
อืม
lean lean ไม่ต้องลดก็ได้แต่ให้คงที่กินอิ่มและกินดี healthy แบบไทยอ่ะ
ใช่ อืม อืม
เราจะกินอะไรนี่วันก่อนคุณผู้ฟังนะข้าวกับไอ้นั่นผักลวก
อืม
น้ำพริก
อืม ๆ อันนี้ก็เฮลทีอืม
ไข่ต้มเนี่ยโอ้โหเอาว่าอันเนี้ยก็เป็นอีกเมนูหนึ่งที่ดีถูกไหม
อืม ไม่ก็ยำ อะไรอย่างเงี้ยนะ
อ่าแต่ถ้าอ้อมเลือกนะให้อ้อมกินได้ทุกวันนะอ้อมว่าน้ำแต่น้ำพริกไม่ได้กินได้ทุกน้ำพริกนะ
อืม อืม อือฮึ
น้ำพริกกะปิกับน้ำพริกเขาเรียกอะไรน้ำพริกหวงน้ำพริกที่เหนือน้ำพริกหนุ่ม
น้ำพริกหนุ่มอ๋อ
อ่ะแล้วก็ไข่ต้มแล้วก็ผักลวกจะกินอย่างเงี้ย
อืม อืม
อ้อมว่ามันกินได้นะแล้วคนไทยอยากจะกินหมูนึ่งก็ได้ป่ะ
อือๆ ใช่ครับ
ปลานึ่งป่ะ
อืมใช่
ไก่นึ่งเพราะมันกินของนึ่งอ่ะมากสุดของย่าง
ใช่ ใช่
ที่ไม่ใช่ของทอด
ใช่ๆ
เพราะฉะนั้นคุณผู้ฟังลองนึกสักหนึ่งเมนูถ้าเราจะต้องลีนตัวเองใช่ไหมคะ
ๆ อืม
อาหารเมนูไหนบางคนบอกว่าต้มจับฉ่าย ผักหมูนิดนึง
อืม
ต้มจับฉ่ายอ่ะก็น่าสนใจใช่ไหมคะ
ครับ
นะเมนูอะไรที่เราแบบไม่ใช่อาหารคลีนนะ
อืม
แต่เป็นเมนูที่กินและลีนดีอ่ะว่ากันมานะคะเดี๋ยวเปิดเพลงหนึ่งเพลงแล้วมีคุณผู้ฟังบอกว่าขอเพลงของวงค็อกเทลสักเพลงได้ไหมครับวันนี้ได้ข่าวว่าวงเขากำลังจะปิดตัวก็ถึงปีสองห้าค่ะคุณผู้ฟังไม่ใช่ปีนี้นะคะ
จงห้าครับ อือฮึ
สิ้นเขาเขาจะมีเวของเขาที่ชัดเจนว่าปีนี้ก็อาจจะไปพบเจอเล่นคอนเสิร์ตด้วยนี่นั่นแต่เขาก็จะมีคอนเสิร์ตที่พิเศษแล้วเขาเดี๋ยวเขาก็จะมีการค่อยๆจัดนู่นนี่นั่นไปเรื่อยๆปลายปีสองห้าเขาว่าอย่างนั้นค่ะ